อยากให้ไม้โตเร็วนะครับ จะต้องแบบนี้ครับ นี่ยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์เก่า เส้นละสิบบาท นะครับ เส้นใหญ่ๆก็สิบบาทนะครับ ฮะเนี่ยครับกลับ ตัดแล้วก็กลับกลับแล้วก็ทำเป็นภาชนะปลูกไปเลย วางลงดินนะฮะรากทะลุลงจะทำให้ไม้เจริญเติบโตได้เร็ว สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมจะพามาทำ วัสดุอุปกรณ์ในการที่สร้างงานบอนไซ ไม้นะครับตอไม้ทั้งหลายหรือจากกิ่งตอนกิ่งชำอะไรก็แล้วแต่ต้องการสร้าง ขนาดของลำต้นนะครับ ปัญหาจะมีก็คือถ้าเราเลี้ยงในกระมังในกระถางภาชนะที่จำกัดนั้นนะ มันไม้จะไม่โตนะฮะเราจะต้องเลี้ยงลงดินทีนี้เลี้ยงลงดินรากก็ทะลุลงไปขุดยากขุดลำบากอีกจะต้องมีการจัดรากหนุนราก นะครับวัสดุชนิดหนึ่งนะครับที่ที่ดีมากคือยางรถยนต์แบบนี้นะครับ เราทำเองก็ได้ครับง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำเลยคือรากยางรถยนต์นะครับผมแนะนำยางรถยนต์หน้า ค่อนข้างที่จะกว้างฮะ ก็จะได้ยางใหญ่ นะครับจะได้ยางใหญ่สูง นะครับหน้าเท่าไหร่เขาก็จะเขียนไว้ผมก็ดู มองไม่เห็นนะครับก็คือสรุปง่ายๆคือหน้ายางนี้ใหญ่นะครับ นะครับกว้าง กว้างนั่นเองนะครับเป็นยางรถเก๋งจะดี นะฮะไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับถ้าเป็นยาง สิบล้อหกล้อเนี่ยก็จะ กว้างมากเกินไปกินเนื้อที่นะฮะรถเก๋งกำลังดีเลยนะขนาดวงล้อสิบหก นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือมีดปลายแหลมนะครับถ้าเป็นขนาดเล็กแบบนี้ถ้าไม่แข็งนะครับไม่ดีเดี๋ยวหัก นะครับจะเป็นสแตนเลสทั้งด้ามทั้งชุดแบบนี้แต่อันนี้ใหญ่ไป ถ้าแทงยางใหญ่จะดีครับ ถ้าถ้าแข็งแบบนี้ให้ยาวนะให้เรียวยาวเลยจะแทงได้ให้คม ดีมากเลยนะครับ อันที่หนึ่งสองเตรียมไว้เลยครับแบบนี้ต้องต้องรับหินถ้ารับดีนะครับมันจะคมกริบเลย แล้วก็น้ำครับน้ำเปล่าผสม เอ่อเอ่อนี่หน่อยครับน้ำยาล้างจานก็ได้ครับเหยาะลงไปหน่อย นะครับ เตรียมพวกนี้ไว้หลังจากนั้นนะครับเวลาเราจะต้อง ดูหน้ายางเราจะต้องใช้ขนาดไหน หน้ายางกว้างอยู่แล้วเนี่ยจะดีนะครับ หน้ายางกว้างอย่างเงี้ยนะครับพอกว้างนี้แล้วจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะสูง นะครับใส่เนื้อดินได้เยอะ นะครับใส่เนื้อดินได้เยอะ ทีนี้ในขณะเดียวกันเราจะเสริมหน้ายางขึ้นให้สูงก็ได้นะครับเราก็ อยู่ที่เราจะเจาะตรงไหน นะขนาดนี้หรือขนาดตรงนี้ตรงแก้มยางนะครับเราจะไม่แทงตรงดอกยางเพราะว่ามันจะหนาส่วนนี้ ส่วนนี้จะบางนะฮะถ้าอยากได้สูงก็เสริมมาตรงนี้ครับ จะใส่ในช่วงสักกลางๆแก้มยางนะครับ นะฮะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูแล้วก็จะได้ เห็นชัดเจนนะครับ ผมก็จะล้างก่อนนะฮะเพื่อให้เห็น เส้นยาง มันจะเป็นรอยนะรอยเส้น ลวดลายของเขาอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยฮะ เวลาเราเดินมีดมันจะได้เห็นชัดเจน นะครับ ผมก็ใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดออกก่อน อันนี้สำคัญยิ่งนะครับผ้า เพราะว่าเวลาเราแทงมีดนั้นน่ะจะต้องเอาน้ำหยอดน้ำเนี่ยฮะ เอาน้ำไม่ต้องใช้อะไรชโลมมากมายนะครับ เดี๋ยวนะครับผมดูก่อนแก้มยางผมจะเอาสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงรอยนี้นะฮะ มีดนะเราก็เช็ดน้ำหน่อย นะฮะน้ำยา สไลด์ให้ลื่นหน่อย หรือใครไม่มีก็น้ำมันพืช แต่ไม่แนะนำครับใช้สไลด์ดีกว่าผสมน้ำอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วก็แทงลงไปก่อนใช้มีดเล็กแทงนะครับ ผมจะเอาครึ่งหนึ่งของแก้มยางเท่านั้นเองตรงนี้นะครับ การที่จะแทงระวังนะครับมีดมีดเราไม่แข็งเนี่ย นะแทงตรงกลางนะครับ แทงลงไปให้มันทะลุลงไปเลย นะครับ นะฮะแล้วก็ชักมีดอย่างนี้ครับ ถ้าใช้มีดอย่างนี้ตลอดได้ได้ไหมได้ครับ นะพอเราแทงมีดอย่างเงี้ยชักมีดถ้าฝืดเราก็คอยที่จะเช็ดเอาน้ำเช็ดนะครับ นี่มีดเล็กอะมันลอยไม่สวยครับผมจะใช้มีดใหญ่ นะครับ จุ่มน้ำอย่างนี้ครับ แล้วแทงเลยนะครับ เนี่ยฮะง่ายมากครับดูนะผมจะแทงให้ดู มีดข้อสำคัญคือมีดเรารับให้คมนะครับ เนี่ยรอยมันจะมีมาตรงนี้ชัดเจนเลย ถ้ามีดเราคมนะ เราจะออกแรงน้อยมาก นะ ถ้าฝืดเข้าหน่อยเราก็นะครับ เนี่ยน้ำน้ำที่เรา ผสมน้ำยาล้างจานไว้เนี่ย เนี่ยทาเลยครับ มันก็จะช่วยลดแรงเสียดทาน นะครับ มันจะเป็นรอยชัดเจนอยู่นะครับแก้มยางครึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ต้องดูนะฮะมันจะได้สวย มันจะเป็นร่องอยู่อย่าให้หลุดนะฮะเราก็เลงมานะครับไม่ยากนะครับ นี่ครับ ง่ายมากครับ ใครก็ทำได้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันยากไม่ยากเลยครับเนี่ยฮะเรียบร้อยแล้ว เนี่ยผมแทงไว้ยี่สิบเส้นเลยครับ นะใช้ ใช้ดีมาก กลับด้านมาฝั่งนี้นะครับ นะดูก่อนเส้นตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะครับ นะฮะเราก็ดูเส้นนะครับ แทงไปก่อน เนี่ยนะครับเราก็ยืนขึ้นสักหน่อย นะครับ ตรงไหนเอ่ยดูรอย นะฮะแบบนี้ครับ แทงไปเลยครับนี่ครับ ถ้ารู้สึกฝืดหน่อยก็ ใส่น้ำหน่อย น้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานไว้มันจะได้ลื่นหน่อย ที่มีดนะครับ แทงง่ายมากครับ ขึ้นปลื้ดเลยครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะเป็นเรียบร้อยเลยหน้ายางโอ้โหใหญ่มากเลยทีนี้ จะต้องมากลับยางครับ เออผมแทงเพื่อที่จะให้ได้ขอบไว้เยอะนะครับ ถ้าแทงชิดอดอกยางเลยก็ได้นะครับแต่แต่ผมก็เอาเผื่อมาอีกประมาณเกือบนิ้วฝั่งนี้เหมือนกันดูครับอันดับแรกเลยนะครับเนี่ยเราเรากดลงไปก่อน กดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เหยียบไว้ เนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ เหยียบไว้เลยครับ เดี๋ยวก็ดึงขึ้นมาครับ ทีนี้ดึงขึ้นมาพลิกกลับอย่างนี้ได้ไม่ได้ถ้ามีแรงพอ แต่ผมไม่ใช้แบบนั้นครับผมจะใช้ความยืดหยุ่นของยางนั้นน่ะ เอ่อ สปริงตัวเขาเองก็โดยการ กลับด้านครับ เนี่ยกลับด้านนี้มานะกลับมาอยู่อีกด้านหนึ่ง นะครับ นี่ยางจะแข็งอยู่ครับเป็นยางอะไหล่ หมดอายุก็จะแข็งกว่ายางที่ใช้แล้วนะครับ ทีนี้มาอยู่ด้านนี้เราก็เหยียบ เนี่ยฮะแล้วก็ผลักไปข้างหน้าครับเห็นไหมฮะ ผลักไปอย่างเงี้ยครับ ผลักไปเลยครับ ผลักลงให้ต่ำสุดเลยครับ ถ้าเป็น ถ้าเราอยู่บนที่สูงนะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยผลักลงไปเนี่ยมันจะเด้งเลยอันนี้มันไปชนพื้นก่อน เราก็ต้องช่วยการดึงตรงนี้ครับ เนี่ยดึงกลับมาอย่างนี้แค่นี้เองครับ เห็นไหมเสร็จแล้ว นะเราแทบไม่ได้ออกแรงเลยครับ เนี่ยฮะ ตรงหน้ายางตรงนี้ก็จะ มีส่วนสูงประมาณหนึ่งฟุตเลยครับ เวลาเราไปตั้งปลูกต้นไม้ก็โอ้โหนี่ ได้สูงใหญ่เลย เนี่ยได้สูงได้เนื้อดินเยอะครับ นะฮะแบบนี้จะดีนะฮะเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายนะครับง่ายนิดเดียว นี่เลยครับผมให้ดูตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้ นะครับ นี่ผมปลูกไว้ โดยใช้ ยางรถยนต์นะฮะกลับแล้วเนี่ยมันจะใส่วัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยดีครับ ไม่เปิดเลอะเทอะด้วยนะครับ นี่ขนาดเป็นพื้นปูนข้างล่างเป็นพื้นปูนนะครับ นะฮะเราชำตอเพื่อที่จะสร้าง นะครับ พื้นปูนไม่ต้องหนุนเลยนะฮะในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกัน สวัสดีครับ